ครับหนุ่ม หนุ่มพี่ขอเทคนิคดูแลร่างกายหน่อย
ไม่มีอะไรเยอะ
เราแบบซ้อมหนักทุกวันนะ แล้วเวลาแข่งเราก็เล่น90นาทีตลอดเลยนะแล้วก็วิ่งอันดับสองของทีมมีเทคนิคไหมดูแลร่างกายยังไง
ครับ พักผ่อนให้เพียงพอก็
นอนกี่โมง
ปกติผมก็นอนเที่ยงคืนตีหนึ่งกันนะลูกนอนเมื่อไหร่ผมก็นอนเมื่อนั้นแหละครับ
เออเออ เออเออเอาตอนกลางวันเราต้องเลี้ยงลูกด้วยนี่
ใช่ใช่ครับผมมันอยู่ที่การ
<laughs>
ไม่รู้สิการกินผมก็กินทั่วไปนะ ก็ไม่ได้มีอะไรแปลก
อืม เพียงแต่ว่าพยายามนอนเยอะที่สุดเออ
ใช่ครับผมดูแลตัวเองในเรื่องของเสริมพวกนมพวกอะไรอย่างงี้
เออ
เพิ่มเข้ามาครับผม
ครับแล้วมีไหมช่วงนาทีที่80
ครับ
90มันเหมือนหมดแรงมีไหม
ไม่มีนะหลังจากแมตช์ท่าเรือแล้วผมว่าร่างกายมันเริ่มอยู่ตัวแล้ว
เริ่มอยู่ตัวเริ่มดีขึ้น
ใช่ครับมันก็เลยดีขึ้นแล้วครับผม
เออเจ๋งนะอืมดูแลตัวเองดีมากเลย
<chuckles> ครับ
แต่ทีมเราแบบซ้ายก็อายุเยอะขวาก็อายุเยอะก็ยังดูแลดีทั้งคู่นะไม่มีอะไรเทคนิคอะไรเลย
พยายาม <chuckles> ครับ ไม่มีครับผมก็ใช้ชีวิตทั่วไป
นอนให้เยอะที่สุด
<chuckles> ปกติครับผม <chuckles>
เออ นะเพียงแต่ว่าแบบอย่างเรื่องอื่นมันก็ไม่แตะนะ
ใช่ใช่ครับผมก็
เออมันก็ไปช่วยได้นะ
ใช่ช่วยได้อยู่
มันช่วยยืดอายุของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้
เยอะผมว่าช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะนะครับผมเรื่องเนี้ย
อืม ครับ แล้วยังต้องพาลูกไปโรงเรียนทุกวันไหมเนี่ย
ตอนนี้ลูกยังไม่เข้าเรียนครับ
อ๋อยังไม่เข้าเรียน
จะเข้าประมาณ พฤษภา
อืม
พฤษภาเนี่ยครับ
อาจจะเริ่มยุ่งแล้วสิ
ใช่ครับตอนนี้อาจจะเริ่มปวดหัวแล้วครับตอนนี้ก็ปวดหัวอยู่แล้ว
<laughs>
<chuckles> พอลูกเริ่มโตเริ่มปวดหัวแล้วครับ
เออ กี่คนครับกี่คน
สองคนแล้วครับ
สองคนเราดูแลนะ
คน ใช่ครับคนโตก็3
อืม
ขวบกว่าคนเล็กก็11
อ่า
เดือนจะขวบแล้ว
ครับ ก็ช่วงเย็นก็ค่อยมาซ้อมบอล
ใช่ครับผม
เหนื่อยแทน <laughs>
<chuckles>
Attacking phase, defending phase, and game. All tactical training today. What we speak, we must do it. Okay, let's start.
ที่ up มา up yes up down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  20 second 20 second up มาขึ้นลง20วิ20วิ20วิ no speed just work yes up โอ้โห ขึ้นลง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  up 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 มามาขึ้นลงเร็วขึ้นลงเร็วขึ้นลงเร็ว up yes up มา up road up มา yes up up and เปลี่ยนตรงนี้ก่อนเปลี่ยนตรงนี้ก่อนเปลี่ยนตรงนี้ก่อนอ่ะเปลี่ยนบีบก่อนเลย ไม่เป็นไรสลับข้างนะสลับเลย โอเค ready up มา ขึ้นลงหน่อยให้ยางตึงหน่อยให้ยางตึงหน่อยถอยหลังมาหน่อยด้านหลังคนหลังถอยหลังถอยหลังหน่อยดีมากup มา yes up on the line on the white line up มาขึ้นลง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 น้องมา up มา up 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 ขึ้นลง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  up 5 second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  up มา Then up มา up มา up ลงเร็วเร็วเร็ว up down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  up ลงเร็ว Good up up and up มา Good Up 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 Then
ไหน
โอเค next side โอเคเราขยับ down up pass down pass โอเค same 20 seconds พร้อม up มาขึ้นลงเหมือนเดิม up มาดีมากขยับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง yes ซ้ายซ้าย up แล้วให้ยางตึงหน่อยให้ยางตึงหน่อยให้ยางตึงหน่อย yes up push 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 up มา up ขยับมาขยับมาน้องขยับมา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  up เฮ้ย up up มา good up นี่ Up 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 Then โอเค 3 2 1 up มา up ขยับด้านข้างสไลด์ด้านข้างสไลด์ด้านข้างแล้วแปะสไลด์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 ข้างแล้วแปะเออมาสไลด์ข้างแล้วแปะเออมา เออมา